จะเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้พี่บีนะคะนำเสนอนะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นงานผ้านะคะชีฟองนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานต้องเรียกว่าเป็นผ้าไหมญี่ปุ่น นะคะ ผ้าไหมญี่ปุ่นนะคะสำหรับนะคะงานผ้าตัวนี้ งานผ้าของเขาจะเป็นงานผ้าเนื้อพลิ้วๆเบาๆนะคะ จะมีนะคะใส่แล้วมันจะมีความรู้สึกว่าผ้ามันเนื้อเย็นสำหรับนะคะไหมญี่ปุ่น ส่วนถ้าเป็นไหมอิตาลีจะไม่เป็นนะคะ คุณลูกค้าสำหรับนะคะ รุ่นนี้เรามาดูกันเลยค่ะ รอบอกตัวนี้นะคะได้ 50 นิ้ว นั่นหมายถึงว่า วัดนะคะจากซ้ายนะคะไปขวาได้ 50 นิ้ว ความยาวค่ะวัดจากบนนะคะ ลงชายเสื้อ 40 นะคะ คุณลูกค้าค่ะส่วนสะโพกนะคะวัดได้ 54 สำหรับนะคะเดรสตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าท่านไหน ชื่นชอบงานลายตัวนี้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาให้พี่บีได้เลยนะคะ แจ้งแอดมินว่านะคะ รหัสนะคะEP เนาะ EP 2 รหัสสินค้านะคะ คุณลูกค้าเบอร์ 2 ค่ะ กับราคา 199 เบามากถูกมากนะคะ ตามมารีบจับจองกันได้นะคุณขาสำหรับนะคะ รุ่นนี้เลยเรามาดูสีกัน ตัวนี้พี่บีเรียกเป็นนะคะ คุณลูกค้าขาน้ำเงินค่ะ ตัวนี้นะคะมีกระเป๋าเด้อซ้ายขวานะคะ คุณลูกค้าขาใส่แล้วนะคะอยู่นะคะ เข่าล่างใส่แล้วอยู่น่องนะคะ ไม่ต้องกลัวเดินสะดุดนะคะ เพราะว่าเขาผ่านะคะ ให้เราด้วยเห็นไหมคะ คุณลูกค้าเขาผ่าให้เรานะคะ เวลาเดินไม่ต้องกลัวสะดุดนะ ตามมาด้วยค่ะสีนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้เราเรียกนะคะ สีแดงค่ะ มีสีแดงมีสีน้ำเงินนะคะ มีสีเหลืองและค่ะคุณขาสีสุดท้ายเราเรียกกันว่าสีดำเด้อ สีดำนะคะคุณชื่นชอบนะคะลวดลายตัวนี้สีไหนสีอะไร รีบจับจองกันมานะคะ กับราคาถูกถูกคุณขาชุดเดรสเป็นไปได้ยังไงราคาเพียงแค่199นะคะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ พี่หมีฝากติดตามช่องด้วยค่ะคุณขาช่องนี้เป็นช่องใหม่นะคะ เราขึ้นว่าแม่บีประตูน้ำขายส่งนะคะสำหรับช่องนี้พี่บีจะลงนะคะคลิปนะคะ เสื้อผ้าสวยๆเสื้อผ้าเก๋ๆนะคะ กับราคาดีๆ เสิร์ฟคุณลูกค้า นะคะ ใครสนใจใครชื่นชอบนะคะ ลวดลายสีไหนนะคะ หรือตัวไหนนะคะคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวนะคะอ้อนี่เบอร์โทรศัพท์อยู่ไหนอันนี้คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ใหม่นะคุณลูกค้าค่ะสามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เลยและค่ะลิงก์ Line@ นะคะคืออันนี้เลยนะคะ เราจะนะคะใช้คนละลิงก์กับนะคะ ไม่บีนะคะคุณลูกค้าเราจะใช้คนละลิงก์กันกับช่องเดิม เพื่อนะคะจะได้นะคะเรียกว่าอะไรเดีย จะได้จัดสรรจะได้นะคะ หางานนะคะให้คุณลูกค้าได้อย่างฉับไวยิ่งขึ้นรู้เลยว่าถ้าโทรมาเบอร์นี้คือช่องนี้พี่บีเลยแยกเบอร์โทรศัพท์นะคะและอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันค่ะคุณลูกค้าค่ะเรามาเจอกันในคลิปต่อไปเด้อมาดูว่าพี่บีนำเหนออะไรต่อนะคะสำหรับ EP 3 นะฝากกดติดตามด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ